นี่คือ Blondie นกที่มีเรื่องราวที่พิเศษมาก เพราะมันเป็นโรคไวรัสปากและขนในนกแก้ว หรือที่เรียกว่า พี บี เอฟ ดี ซึ่งเป็นโรคหายากที่ทำให้มันสูญเสียขนเกือบทั้งหมดบนร่างกาย เบลล่า เอสโคบา เจ้าของของบลอนดี เล่าว่าตอนที่รับบลอนดีมาเลี้ยงดูตอนอายุ สาม สัปดาห์ มันก็ยังเป็นนกปกติที่มีขนสีส้มเหลืองสวยงาม ขี้เล่น ช่างสำรวจ และชอบบินตามเธอไปทุกที่ แต่เมื่อบลอนดีอายุได้หนึ่งปี เธอเริ่มสังเกตเห็นว่าขนของมันเริ่มร่วงที่บริเวณขา และอาการก็ค่อยๆลุกลามจนขนร่วงเกือบทั้งตัว จนแทบจะบินไม่ได้อีกต่อไป ในตอนแรก สัตวแพทย์คิดว่าอาจจะเกิดจากความเครียด แต่หลังจากการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดแล้ว ก็พบว่าบลอนดีเป็นโรค พี บี เอฟ ดี ที่น่าจะติดมาจากแม่ของมัน และโรคนี้ไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ การดูแลนกไร้ขนอย่างบลอนดีต้องใช้ความพิถีพิถันมาก เบลล่าต้องทาน้ำมันมะพร้าวเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับบลอนดี ห่อผ้าให้ความอบอุ่น และติดฮีเตอร์ไว้ที่กรง เพราะนกไร้ขนนั้นจะหนาวง่ายมากๆ พฤติกรรมของบลอนดีก็เปลี่ยนไป มันกลายเป็นนกที่ง่วงซึมและไม่อยากทำอะไร แต่เบลล่าไม่ยอมแพ้ เธอพยายามพามันไปยังสถานที่ใหม่ๆ หาของเล่นใหม่ๆ และกิจกรรมสนุกๆให้มันทำ และโชคดีที่สิ่งที่เธอทำมันได้ผล บลอนดีกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง แม้จะไม่มีขน แต่มันก็มีความสุขในแบบของมันเอง เรื่องราวของบลอนดีนั้นสอนให้เรารู้ว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่การยอมรับในสิ่งที่เราเป็น และมีคนที่รักและเข้าใจเราอย่างแท้จริง